เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ ปลาอะไร
ไม่ปลากินปลาปลาทู
นี่ข้าวตะเข้าอีกแล้วจ้ะ
ข้างกะเพราข้างกะเพรา
อ้าว
มา นี่ดูแม่ได้กี่ตัว
แม่ว่า
ยกหนึ่งสองสามสี่
ตัวตะมุตะมิตะมุตะมิหางเหลืองข้างสะเพราเหรอคะหางเหลือง
จับตะกัว ไอ้นี่ข้างเหลืองไอ้ไอ้สีขนครับพวกสีขนพวกนี้ใช่
ข้างเหลือง สีขนใช่ไหม โอ้ย กู
เอามาเดี๋ยวผมเปิดใส่ถังให้
อ่ะโอ้ เจ๊เจ๊มาตกตรงนี้เยอะได้เยอะนะเจ๊นะ เจ๊ มาไหม ไม่ไหว
เดี๋ยวเอาผมทำได้ไหม
แม่มืออะไรจะฝั่งนี้เหรอฝั่งเนี้ยเนี่ยกองอยู่ตรงเนี้ยตัวใหญ่ๆปลาปลาตัวใหญ่
ว่า
แม่จะอ้วกแล้วเนี่ยอีกแป๊บนึง
วางไว้ตรงนั้นเลยแล้วก็ไปนั่งตรงนู้น
อ๋อโอเคนะให้แม่วางไว้ตรงนี้ระวังแม่เป็นแม่ไปตั้งตรงนู้นนะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเบ็ดผมขาดก่อนครับ
เดี๋ยวเก็บก่อนก็ได้ครับ เก็บก่อนเดี๋ยวเข้าให้ใหม่
ปลาหมดแล้วเหรอครับ
พอเอ่อ พอมันหลุดออกเหลี่ยมมาหน่อยหนึ่งเนี้ย เราต้องเข้าไปใหม่เพราะเราไม่ได้ทิ้งสมอเรือมันจะไหลหนีออกมาเรื่อยๆ มามา อย่าให้คันน้าตกน้ำอย่างเดียวพออุ้ยอุ้ยอุ้ยกระกระอุ้ยกดหนักกดหนักเอาเอาสองตัวซ้อนเลยอย่าอย่าให้คันน้าตกน้ำนะ ทำยังไงก็ได้อย่าให้คันตกน้ำเอาไปไปไปเออเออไปไป นี่โอ้ยโอ้โหโอ้โห นี่ครับ ไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เก๋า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 โอ้เดี๋ยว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  ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นุ่นใหญ่นุ่นใหญ่เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้นุ่นใหญ่นุ่นใหญ่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
โอ้ยยอมแล้ว
นั่งนั่งไปนั่งตรงนู้นไป
เก็บก่อนก็ได้ครับคันนั้นเก็บเลย
ไปกันเลยนะ
เก็บเลยครับเก็บครับเดี๋ยวพันกับคันนี้
อืม เอาทำไปช่วยแม่นุ่น
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
คันนี้เก็บเลยคันนี้เก็บเลย
เบะ
แหมแป๊บเดียวอุ้ยที่เดิมเลย
ไปใหญ่ไป
ให้ให้ผมไปตกด้านหลังด้วยไหม
เห็นตัวแล้วเห็นตัวยัง
ห่วง ห่วงพีอีมากเลยอ่ะ
อืมใช่ใช่โอ้โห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 
อย่านะอื
ดังดังดัง
ม
กดคันกระดุ้งเลย
เอาไหม ได้เอาโทรศัพท์
หวานแล้วกันนะ
หวานหวานนิดนึง
เมมเต็ม
ตัวแรกเอาตัวก่อนใช่ช้าช้า
เพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยดิอย่าเพิ่งปล่อยไป
ของแม่ ไม่ได้เอามือถือเอามือถือทันเดอร์มาด้วย
เขาเขาสู้กันอยู่
ผมไม่มี
เอาเรื่อง
อย่าอย่าเพิ่งปล่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใหม่
ไม่ไม่ปล่อยจ้ะไม่ปล่อย
ครับครับครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อน
อืม โอเค
ยอมแล้ว
ตัวอะไรอ่ะทำไมวิ่งหนักจัง
มันวิ่งแรงนะ
อุ้ยกูเหลาใหญ่กูเหลาใหญ่
โอ้ยเราใหญ่
โอ
อุ้ย โอ้้ยกูเหลาใหญ่กูเหลาใหญ่ โอ้ยใหญ่มาก
เดินไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยถ่ายไม่ไหว หายใจไม่ออก
วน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 เอาหัววนไปวนครับวนแล้วแล้วเอาหัววนมาหาผมเอาหัววนเอาแล้วก็โดนวนมาเลยครับวนมา อย่าไปสวนอย่าไปสวนครับเอาค่อยๆยกมาค่อยๆยกขึ้นมาครับ
เราเป็นหลานเราก็ต้องได้ลูกปลาแล้วนะ
โอ้โห สองสามโลอ่ะ
ลุงเขาเป็นลุงเขาก็ต้องได้พ่อแม่ปลานะ
สามโลต้องมีตัวนี้
มาแล้ว
หืมดูตัว
มาจริงด้วย
โอ
อ้าย
้ โอ้ยเยอะใหญ่มากโอ้
เปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอก
my god
โอ้ย
หืม
ถูกโฉลกกับหมายนี่เว้ย
เออเออ
เอ้ยผ่านผ่านเสียวเอ็นเสียวพีอีที่เป้งเลย
อืม
ผมต้องไปตกฝั่งนู้นนะ
โอ้โหตัว
ไปนี่เหรอ
ไงเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ เดี๋ยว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 
กดคันกระตกเลย
นี่โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ แบบแบนอ่ะแบบตัวเนี่ย
อืม
ดู
โอ้โห
ตัวนี้สองสามโล ต้องมีครับใหญ่จริงตัวนี้น่ายกยกนี้นะครับยกนี้เอ๊ะขอบคุณครับ
เดี๋ยวดิโอ้โหเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหยียบไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูจากลักษณะการหมุนการหมุนแล้วเนี่ย
ช้าช้าช้าไม่ต้องรีบหมุนค่อยๆหมุน
กระตุกแล้วครับ
หลุดแน่นอน
ได้ไหมเจ๊
ถ้ากระตุกแล้ววัดเลยครับ
มันไปที่ใต้นั้นล่ะ
ได้อะไรเจ๊
โอ้เก๋าเก๋าเก๋า
เก๋าเก๋าเก๋า
โอ้เกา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 โอ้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 ย
โอ
โอ้คุณพระ
้เป็นไงแล้ว
เออเป็นไง
สวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเกาเออเป็นไงล่ะ
สวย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  ถล่มฝูงให้เก๋าเอาวะเนี่ย
ได้ละต้มยำปลาเก๋า
เมนูปลาเก๋าแห่งชาติมัน
เออ
ได้แต่เก๋าวันนั้นได้แต่อังเกิงเออ
รวมเก๋ารวมเก๋า
แย่งปลาผมอ่ะ
อืมโอ้ยเยอะหนักเลย ต้องใช้ตรงไหนไหม
ไม่ต้องนะ ดึงเบรกไม่ออก
น่าจะไอ้เก๋า
อะไรวะ
เออแม่แม่
เดอร์เลยอ่ะ
โอ
ลุกปุ๊บ้ ลุกปุ๊บมีปลาปั๊บ
ยเก๋ามาอีกแล้ว
เก๋าไหม
เก๋า
สวยนะอืม
นี่เก๋า
เอาใหม่พี่ถือแล้วกันนะ
เราก็ได้ปลาเก๋ากันพอประมาณแล้ว
พอจับปุ๊บสั่นอ้าวพอดันดันโอ้โอ้เท้าเท้า
ใส่ป๋อง
กุ้งกุ้ง
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใหญ่เว้ยใหญ่
ปลาใหญ่ยืนยืนยืนเล่นยืนเล่นยืนเล่นปลาใหญ่ปลาใหญ่
เดี๋ยวยืนยืนห่างห่าง
ดีดีใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 
ห่างนิดเดียวเออปลาใหญ่เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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 
ปิดคิวปิดคิว
สวยเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรก
ช้าช้าคิว
อ่าโอเคไปทางนู้นดึงไปนู้นดึงไปใจเย็นใจเย็น งามแล้วงานมาแล้ว
ปลาใหญ่เว้ยเฮ้ย กดกัน
ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกนิดนึงเบรกนิดนึง เดี๋ยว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  อ่ะ เอาละเอาละได้เล่นละได้เล่นละอย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะ
งัดหน่อย
ลุกใจเย็นใจเย็นเออค่อยๆมันค่อยๆมันอย่าไปปั๊มมันเยอะ
เยารุ่นเยา
เอาละเอาละเฮ้ยของแท
รุ่น้เยา
ใจเย็นใจเย็นช้า
มองมองเออทำหน้าหล่อๆหน่อยเดี๋ยวไปลงคลิปได้หล่อๆดิ
ปลารุ่นเยาว์
ผมบินมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับเนี่ย
หนักไหมหนักไหม
สุดยอดอะบินบินมาจากญี่ปุ่นมาตกปลาไทย อืมนั่นแหละ
เบ็ดคันนี้มันหมาน่าดูเลย
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆดูสิยืนดูยืนไหวป่ะยืนไหวไหม เออยืนไหวไหม ดูสิโอ้ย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  เอาเอาเอาดูสิ
หนังกว่า
ปลามันอยู่ไหนเอา ปลาเข้าท้องเรือแล้วระวังบาดท้องเรือยกออกไปยกออกไปยกออกไปทางนู้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเราใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเราใหญ่กูเราใหญ่เอาสวิงสวิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
สวิงหน่อยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอินทรีด้วยเดี๋ยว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 
สวิง
มีอินทรีด้วยกูละมานี่มานี่
สวิง สวิง
มีอินทรีด้วยอินทรีขาดกัดขาดครึ่งเลย
สวิง
โอ้ยแล้วกัดชาร์จขาดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือถือไว้
โอ้ ยอินซีผมอินซีผม
มันกัดขาดครึ่งตัวเลย
กัดขาดครึ่งเลยอ่ะ
มันเหมือนในคลิปที่ดูตอนนั้นเลยอ่ะ โอ้ย
เปิดไหม เปิดเปิดหน้าลอกให้น้าหน่อย
เปิดหน้ารอบเปิดหน้ารอบ
พันพันพันอันอันนั้นอย่าเพิ่งดึงครับพันพัน
ปล่อยไว้ก่อนไว้ก่อน
เดี๋ยวอึ๊บนี่โอ
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งเปิดหน้ารอบเปิดหน้ารอบเปิดหน้ารอบ
้ย เปิดหน้าลอกไว้เลยครับเปิดหน้าลอกไว้
เปิดหน้ารอบไว้เลย
ผมได้ปลาตัวยักษ์
ยังได้หรือยัง
โอ้ยดูดิ
สมควรเลยอ่ะ
โอ้มันขัดมันกัดอินทรีขัดครึ่งตัวเลย
แสดงว่ามีอินทรีเนี่ย
อะไรกัดอะไรอะคะ
ไปอินทรีกัด
กัดกุเลาขาดครึ่งเลย
กัดปลาที่เธอเนอร์ตกได้อะเหรอ
อ๋อ ใช่
ใช่ครับเนี่ย
แต่ว่าได้สองได้มาสองตัว
กัด
แสดงว่าเมื่อกี้มันหนักจริงนะเนอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป อ๋อของหนูก็ไปพันนุ่นด้วยใช่ไหม
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนมันอาจจะล่ากวิ่ง
อ่า
แต่แต่มันยังไม่ตายนะดูสิ
วิ่งวิ่ง
ลงมันมันติดเบ็ดใครอะคะ
เออ
ติดเบ็ดผมครับ
เป็นเหยื่ออะไรอะกุ้งไอ้เหยื่อกุ้งตายเหรอ
กุ้งชิ้น
กุ้งชิ้นเฮ้ยกินเฉยเลย
ฮอตฮอตฮอต
เอาเว้ยมันมีฝูงเว้ยอย่างนี้
มีครับบอกแล้วกุเราถ้าผมเห็นอย่างนี้มัน ไม่ไม่มีตัวเดียวแน่ครับ
แหมหน้าลอยสายจริงๆแม่งโหดจริงกัดขาดทิ้งตัวเลย
ใช่ใช่ปลาเหยื่อไม่มีเนี่ย
อืม
ถ้ามีปลาเหยื่อนะโหเรียบร้อย
อันนี้คือปลาอินทรีเหรอครับ
นี่คือปลากุเลาใหญ่
เรา สายใหญ่เนี่ยโลนะ
กุเลาควาย
แล้วนี้คืออินทรีเหรอครับ
นี่คือกุเลาเหมือนกัน
งั้นทันเดอร์เมื่อกี้นัดงัดของหนักจริงนะไม่ใช่เวอร์
เฮ้ยทำไมอ่ะ
แต่ไม่หนักเท่าบึงบาเลย
ให้ม้วนเก็บให้ม้วนเก็บ
นี่ใหญ่มากเห็นไหมกุเลาอ่ะ
ขนาดมันยังกินเลยเนี่ย
เออ
เออมันมันมันไปไกล
อู้
พี่มาตีฝั่งนี้ดีกว่า
มา มันเหมือนปลาที่ผมใช้กินเมี่ยงเลย
ไม่ได้เนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
มันเล่น ตัวมีตัว เราไม่ธรรมดาเนี่ย
อ่ะ ยกไว้เออเนี่ยฝีมือเรายกไว้อย่าไปกลัว
เราเรา
ยกไว้
โอ้
เอานี่อีกตัวหนึ่งเอา
ช้านะ
เอา
อุ้ย
เอานี่อีกตัวหนึ่ง
ไม่
<laughs> เอายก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 ใส่กล้องหน่อยยก
ขาดครึ่ง
มันกินพร้อมกันสองตัวเลย
ใช่ยกใส่กล้องหน่อย ยกยกสูงหน่อยอืบเอาแข็ง
เจ้านี่
หมดยังเนี่ยหมดยังเกี่ยวสายกุ้งชิ้นเนี่ย
เออ นี่ได้เดี๋ยวไม่ได้ลง YouTube ให้เนี่ยแล้วนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรดูดิเนี่ย
ปลาปลาอินทรี
ไม่ใช่กูเราแหละแต่
เราโดนปลากัด
ขาดโอ้โหขาดเลยแสดงว่าแสดงว่ามีตัวแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โหอาจารย์
ใช่ครับ
ไปต่อไปต่อไปฝั่งนี้แล้วไปฝั่งนี้แล้วไปจับ
มีตัวแต่มันขาดไปแล้วเออเออมันมันแรงมันแรง แรงเยอะแรงเยอะเจ้านี่
ก็ได้เรื่อยเนาะ
เจ้านี่
อืม
แรงเยอะมาก
โอ้ยสีแดงอะไรเนี่ย
ปลาอะไรอะครับ
กระต่ายขูด คืดขาดกับปลาเก๋า น้อย
อือ
เก๋าปล่อยเนาะ
ฮะ
เก๋าปล่อยไหม
ทำไมอะครับ
ตัวมันเล็กอ่ะนิดเดียวอ่ะเนี่ยให้มันไปโตก่อน
No!
ให้มันไปตามพ่อมันมา ได้ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมาแก้แค้น
ใช่
งานแค่เมาเพิ่มเปล่า
ไป
หมานมากเลย พันทันเดอร์
ปลาเก๋ายักษ์ อ๋อ อุ้ย
สีแดงเคยมาแล้วนะ
อืม
ตัวนี้แรงสุดที่จับมาแล้ว
มีบิดคิ้ว รอแรงสุดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ต้องยืนสู้เปล่า
มันดีนะ
เออ มันจะดี
เก๋าอีกแล้ว
โอ้ยยกยกเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามาเร็วเอาเข้ามาเร็วนี่เห็นไหมสูตรแสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้ใช่ไหมที่
โอ้เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่
ใช่
เราปล่อยตัวเล็กไปเพราะว่า ให้ไปเรียกตัวใหญ่
ใช่
อ่าฮะแล้วตัวนี้ต้องปล่อยไหม ตัวนี้ปล่อยไหม
ไม่ปล่อย
<laughs>
มันใหญ่
อ่ะถือไว้ก่อน โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ตัวแรกตัวแรก
อ่าอย่างนี้อ่านั่งอย่างนี้ลูก
นี่บิดบิดหน่อยบิดบิดปลาหน่อยเออเดี๋ยวไปลง ยูทูบให้
เอาค่อยๆดูเออบิดบิดปลา
นี่บิน บินมาจากไหนญี่ปุ่นมาตกปลาไทยจอด
อ่า อ่า เห็นไหม
ไม่เท่าไหร่แต่กดอยู่ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ เหนียวเหนียว ตู้ไม่เหมือนเก่าอะ น้องเคยตัวเล็กไม่ใหญ่
มาไหมรู้รู้
เฮ้ยคุณเรา
อุ้ยกูเรากูเรากูเรา
คุณเรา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 
เฮ้ยมันก็มีปลา
เก่งนี่เนี่ยเนี่ย เออ
ปลาก็มีแต่ไม่ยอมกัดเห็นไหม
อืม
อืม
เก่งว่ะ
ต้องให้
มาแล้วอ่ะ
อืม
ไซส์กำลังแดดเดียวเลยเนี่ย เนี่ยไซส์นี้เอากลับไปนึ่ง
หนึ่ง
นึ่งซีอิ๊วอร่อยมากครับ
โอเค
คุณแล้วก็นึ่งซีอิ๊วได้
โอ้
โอ้โหเนื้อนุ่มเลยครับ
อ่ะพี่ขอขอตัว ไม่ต้อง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 
ใช่ ทำไม
ของดีเลยแหละ
อยากช่วยปั๊บอ่ะ
อ๋อเนี่ย ตามปากคอเนี่ย
หมาจริงๆเลยพัน
อู
เล้เดอร์
ตัวใหญ่
ใหญ่ด้วย
เก่าแน่
ตามตามออเดอร์ใช่ไหม
อ๋อ
เราเก่าก็เก่า
ไว้ไว้ไว้ เนี่ยนะเอาลิ่งเดี๋ยววิ่งจูดเลยนี่ กดคันงงไปเลย
อืมสองตัวเลยอ่ะ
ปลาอะไร
ยก
โอ้ไม่ได้
โอ้ยข้างปานมาแล้วนี่ไง ข้างปานมาแล้ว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 ตัวนี้มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนี้ ไซส์นี้แหละ ข้างปานมาแล้วเนี่ย
เล็กไปหน่อยเล็กไปหน่อย
อืม
ไปตามพ่อมาที่พ่อเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
ถ้ามันยิงกุ้งตายเหมือนกันเว้ย
กินครับไปไปตามพ่อมาพ่ออยู่ไหน
มันหายากไหมอ่ะ
อันนี้ปลาเนื้อดีอร่อยครับไหนเอาครีมให้น้าหน่อย
แพง ตัวใหญ่
ท่านมา
เป็นไงครับ
คือนี่ตรงนี้แหละ
ที่เฮียได้ไปงานที่น้าเขาได้ไปวันนั้นน่ะมาได้สองโลสองโลได้มะสองโลได้ปะ ตัวใหญ่
การเกี่ยวยังไง สอนนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เนี่ยหายไปเลยนะ ที่ร้านใช่ ว่าไม่ไม่นั่นมาก
อ่ะหมดแรงก็เหรอเมื่อกี้กดคันงงเลย
เก่าแน่เลย ไม่นั่นมาก
โอ้เก๋าเก๋าเก๋าสวยเก๋าสวย
จะลายสวยนะ
อือคือใส่ปองเลยครับใส่ปองเลยใส่ปองเลยใส่ปองเลยนั่นแหละได้ไม่โดนขาโอเคครับ
มันจะกินตอนผูกเบ็ดเงี้ยนะ
เก๋าสวยเก๋าสวย
พอแล้วอย่าเผลอ ผมไม่ทำอะไรมาเลย
อืม
ตากลัวหน่อยตากลัว เป็นป๋องแล้ว
เต็มแล้ว
มันยังไม่มีหูปี้ดิ ร้องใหญ่แล้วมันร้องใหญ่แล้ว
มันร้องแล้ว
โอ้โหเดอร์สนุกไหมเนี่ย กินหน้ามาอีกไหม
ไม่แล้ว
กลับแล้วญี่ปุ่น ร้องกับมือให้มาตกปลา ระวัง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาเอาตะกั่วเหวี่ยงมาทางนี้ว้ามาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวไปหาแม่
จริงๆยังไม่ได้หลับนะเนี่ยนั่งฟังอยู่ตั้งแต่ ตลอดเลยอะ
เพลินไหมฟังเพลินไหม
ฟังเพลินมากเลยอะแดดแดดร้อนแค่ไหนแล้วเนี่ยพี่ปัดแดดร้อนมากไหม
ไม่มีแดด
อ่ะถือไว้ก่อน
สบาย
เดี๋ยวกุ้งให้
อยู่อยู่ ใหญ่ไหมกุ้งตายทำไงโอ้ปัดทำบาปแล้วนี่ขึ้นขึ้นแล้ว
เก๋าเบิ่มเลย
นี่คืออะไร รู้สึกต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 กอ่ะก็ก็ อันนี้อันนี้แค่คนจับเฉยๆนะ ไม่ตกแต่จับแม่
เห็นไหมเกี่ยวอร่อยนะเนี่ยใช่ไหม
ใส่ถังไว้ก็ได้อ๋อเอาไข่กุ้งตาย
ใหญ่เท่าไหร่เนี่ย
เก๋า
เก๋า
เริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว อ่ะ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับว่าปลาตัวใหญ่ผมสุด
ใหญ่จริงก็เปล่า
จริงแน่นอน
ปลาที่คุยเปล่า
จะมาแล้วจะมาแล้ว
แน่
ทำไมมันไม่ใหญ่เลย
อุ้ยสองตัวเลย
ปลาทูปลาทู
เออ
พี่เวลาบางกิน
จับไว้จับไว้อ่า
แค่นี้ต้องทำอะไรเลยนะเอาปลาขึ้นมา
ไม่น้ำหนักเลย
อย่าอย่าให้ตกน้ำพอ
มาปล่อยมา
ปลาไซส์หน่อยจ้า
ครีมเอาครีมให้น้าหน่อย
เอ้ยมาเร็ว เอ้ยไปไหนหมด แล้วก็มาแล้วก็กระตุกวัดขึ้นเลยตะกี้
อืม
นี่มัน แล้วก็เราก็ลองม้วนดูมีน้ำหนักไหม ตอดหมดเลย
อืม
อยู่เป็นฝูงพวกนี้
เอ้า
หลุดเหรอครับ
ขาด
อ้าว ทำยังไงล่ะ
ไม่ทำไง ไม่เป็นไร ตัวเดียว
เก๋าอาละวาดเก๋าอาละวาด
เออ เป็นเก๋าแห่งชาติอะไร อืม
บอกแล้วไอ้เรือมันกินดีเนี่ย
มีฉายาเยอะมาก นี่ไงจานเก๋าจริงๆด้วย เอ้ย
ลงเก๋าลูกเก๋า
มันนี่กลายเป็นเก๋าแห่งชาติไป เราเป็นตัวประกอบ ถ้าเก๋าอยู่เป็นฝูงไหมคะ
ครับ เอาละ
เออได้
สนุกอยู่คนเดียวอะทีเนี้ย
นี่นะคนเดียวสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs>
โดนป้ายยาแล้ว
เออป้ายยา ไม่กลับแล้วญี่ปุ่น
เอาลอกญี่ปุ่นมาเลยนะเดี๋ยวสั่งออเดอร์ไปให้มาขายด้วย
เออ เออ ไปเป็นปีเนี่ยสบายแล้ว
โยก
จ้ะได้
มา
ได้กระต่ายตัวนึงเลย
เอาเป็นปลาเก๋าได้ไหม
ได้ครับ
รอยนี้เอาเอานี้ของปลาเก๋านะลงไปรอบเนี้ย
ได้สิครับ
เออ
เลื่อนเลื่อนกระป๋องมาทางนี้ให้หน่อยครับ อ่าโอเค
นี่เลย
เดี๋ยวโยนผิดโดนขา
พอเดินไปก็เอาเชียว เดินไปไม่ได้เลย เออเออต้องถ่ายคลิป อ่าโอ้มาแล้ว
เมนูไอ้เก๋าเลยวันเนี้ย
วันนี้เมนูเก่าอย่างเดียวเลย
เก๋าหมดอีก หมดเลย เก๋าหมดเลย ถูกป้ายยาไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวบินมาใหม่นะ ครับขอบคุณครับ